ขนของขึ้นชั้นสองเฟนคลับส่งกำลังใจให้แม่เก้วหลังโพสต์ภาพบ้านถูกน้ำท่วมหนัก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่จากผลกระทบของไต้ฝุ่นโนรูบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางทำให้หลายพื้นที่ของไทยมีฝนตกหนักและมีน้ำท่วมล่าสุดแม่แก้วคุณแม่ของพระเอกหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะก็ได้เผยภาพบ้านที่ขอนแก่น ถูกน้ำท่วมลงในอินสตาแกรมพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าโอ้ยแม่เพิ่งกลับจากขอนแก่นเมื่อวานเช้านี้แม่พัดส่งภาพน้ำท่วมบ้านมาให้แม่เพิ่งกลับมาเมื่อวานเป็นห่วงแม่พัดมากเพราะเคยท่วมเป็นเมตรและคราวนี้เห็นทีต้องแบกแม่พัดขึ้นชั้นสอง เป็นห่วงมากกกกขอภาวนาและเป็นกำลังใจให้แก้ได้โดยเร็วนะคะเห็นทีแม่ต้องกลับไปใหม่คูจเมยสแคมเพเจซินและอีกข้อความว่าตอนนี้เพิ่มสูงขึ้นสู้สู้สู้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัวด้วยนะคะ หลังจากที่แม่แก้วโพสต์สุบน้ำท่ามไปก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจและขอให้น้ำลดในเร็ววันและหลังจากนั้นไม่นานน้ำบริเวณหมู่บ้านของแม่แก้วก็ลดลงเรียบร้อยแล้ว โดยหลังจากนั้นต่างมีเฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย พร้อมทั้งส่งกำลังใจให้อย่างรัวๆไม่ว่าจะเป็นส่งกำลังใจให้สู้ๆนะคะขอให้น้ำลดไวๆค่ะส่งกำลังใจให้นะคะแม่ขอให้น้ำลดเร็วนะคะคุณพระคุ้มครองทุกคนด้วยค่ะขอให้ฝนไม่ตกลงมาอีกนะคะแม่แต่วันนี้กรุงเทพคือตกหนักมากส่งกำลังใจให้แม่พัดค่ะขอให้น้ำลดโดยเร็วไวค่ะ